สวัสดีครับ ผม B6510190 นายปิยพงศ์ บรทัง จะมานำเสนอขั้นตอนและปัจจัยสำคัญต่อการออกแบบและรวบรวมน้ำเสีย และโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชนนะครับ ขั้นตอนการดำเนินการออกแบบรวบรวมน้ำเสียและโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำครับผม หลักๆจะมีอยู่ 5 ขั้นตอนนะครับ คือ 1. จัดทำแผนหลักในการจัดการน้ำเสียชุมชน 2. การศึกษาความเหมาะสมของโครงการ 3 คือการออกแบบรายละเอียด 4 คือการก่อสร้าง และอันสุดท้ายคือการดำเนินการระบบนะครับ รายงานการศึกษาความเหมาะสมของโครงการครับผม คือรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของโครงการทำให้ง่ายต่อการตรวจสอบและการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ คือจะมีความสำคัญเนื่องจากจะส่งผลต่อการดำเนินการในขั้นตอนต่อไปในระยะยาว แล้วก็ข้อที่ 2 จะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ส่งผลต่องบประมาณการเดินระบบประสิทธิภาพของระบบนะครับ หัวข้อต่อมาคือการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือของประชาชนควรมีส่วนร่วมในการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ การเลือกที่ตั้งของโครงการ ขณะก่อสร้าง การเดินระบบ การจ่ายค่าธรรมเนียมครับ ประชาชนควรได้แสดงความคิดเห็น และมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย เจ้าของโครงการควรจัดสรรงบประมาณในการจัดการกิจกรรมประชาสัมพันธ์กระบวนการปรึกษาหารือต่างๆ ครับผม การสำรวจและเก็บข้อมูลนะครับ เพื่อให้เข้าใจสภาพพื้นที่และปัญหาอย่างแท้จริง ควรมีรายละเอียดดังนี้ครับ คือ 1. สภาพพื้นที่โครงการ 2. แผนพัฒนาชุมชน 3. กฎหมายที่เกี่ยวข้อง 4. ข้อมูลด้านการเงินและงบประมาณ 5. ระบบรวบรวมน้ำเสียและโรงบำบัดน้ำดิบนะครับ ถ้ามี แล้วก็ 6 ประมวลข้อมูลประชากร 7. ข้อมูลปริมาณการใช้น้ำ 8. ข้อมูลของฝนนะครับ 9. ข้อมูลของลักษณะน้ำเสีย และสุดท้ายคือข้อมูลที่ตั้งของโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำครับ ปีเป้าหมายและแผนการแบ่งการก่อสร้างเป็นช่วงๆครับผม ปีเป้าหมายคือระยะเวลาวงเล็บเป็นปี ในอนาคตที่ยังทำให้ระบบสามารถรองรับอัตราการไหลและปริมาณสารมลพิษที่จะเกิดขึ้น และยังสามารถทำงานต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ปีเป้าหมายไม่ได้หมายถึงอายุการใช้งาน คือแล้วก็การออกแบบ ให้ ระบบสามารถรองรับ ได้ถึงปีเป้าหมายในครั้งเดียวจะต้องใช้งบประมาณสูง และต้องทำให้ช่วงแรกระบบทำงาน ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพและ ไม่คุ้มค่า เพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าว จึงควรวางแผนเพื่อ แบ่งการก่อสร้างหรือขยายระบบออกเป็นช่วงๆ ตามความจำเป็นการใช้งานครับ หัวข้อต่อมาเป็น พื้นที่บริการนะครับ พื้นที่บริการหมายถึงพื้นที่ของชุมชนที่ จะระบายน้ำเสียลง สู่ท่อรวบรวมน้ำเสีย และถูกลำเลียงไปบำบัดที่โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชน พื้นที่เป้าหมายหมายถึง ขนาดของพื้นที่ใน ที่บริเวณในปีเป้าหมายครับ มีปัจจัยที่ มีความสำคัญในการกำหนดพื้นที่เป้าหมาย แผนการพัฒนาชุมชน แผนผังเมือง แผนการใช้ประโยชน์ที่ดิน แผนการขยายเขตชุมชน แผนการขยายระยะ ขยายระบบ สาธารณูปโภค แล้วก็การ จัดสรรงบประมาณครับ หัวข้อต่อมาเป็น ที่ตั้งโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชนครับ 1. ควรตั้งอยู่ให้อยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดน้ำเสียและแหล่งรับน้ำทิ้ง ลดระยะท่อและ สถานีสูบครับ 2 คือ จุดระบายน้ำทิ้งควรอยู่ท้าย น้ำชุมชน และไม่ควร อยู่ก่อนจุดสูบน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาครับ 3. ควรมีระดับพื้นต่ำกว่าพื้นที่ชุมชน เพื่อใช้แรงโน้มถ่วงในการรวบรวมน้ำครับ 4. ควร อยู่ในพื้นที่ที่ น้ำไม่ท่วม เว้นแต่มีการ สร้างกำแพงกั้นน้ำครับ 5. มีถนนเข้าถึงได้สะดวกเพื่อ สะดวกในการขนส่งวัสดุอุปกรณ์ สารเคมี ระบบไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์ 6. คำนึงถึงลักษณะของชั้นดิน และระดับน้ำใต้ดิน 7 คือราคาที่ดิน ถ้าที่ดินถูกสามารถซื้อพื้นที่ได้มากครับ หัวข้อสุดท้ายจะเป็นการคาดการณ์จำนวนประชากรในอนาคตครับ วิธีการคาดการณ์จำนวนประชากรคือ ตามหลักสถิติหรือคณิตศาสตร์มีหลายวิธีขึ้นกับลักษณะ การขยายตัวของชุมชนและระยะเวลาที่ คาดการณ์ในอนาคตจะมีหัวข้อดังนี้ครับ คือหัวข้อที่ 1 คือวิธีโตแบบเลขาคณิต 2 วิธีโตแบบ เลขคณิตครับ 3 วิธีโตแบบชะลอตัว 4 วิธีโตแบบเส้นโค้งรูป S 5 วิธี เปรียบเทียบ แล้วก็ 6 จะเป็นวิธีเทียบสัดส่วนครับผม ครับผม ขอบคุณครับ